นี้นอกจากเราจะต้องต่อสู้กับสถานการณ์โควิดแล้ว เรายังต้องเผชิญกับ ภาระค่าใช้จ่ายนะคะ และก็การที่เรากินใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายมัน แพงมากเลยค่าการตลาดอ่าทำไมของตัวนี้แพงจังเลยทำไมอันนี้อันนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้นะอ้าวเดือนที่แล้วยังขายราคาอยู่เท่านี้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะกำลังจะประสบปัญหากับนะคะ ค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินอ่าแล้วการเป็นอยู่ในชีวิตมันช่างหาทางออกไม่ได้ถ้าเกิดตกงานอยู่นะตอนนี้นะคะหรือว่านะคะนักศึกษาจบใหม่ไปสมัครงานที่ไหนก็ยังไม่ได้เลยนะคะโดนกักตัวอยู่แต่บ้านแต่ห้อง ไปไหนไม่ได้จากเคยไปขายของตลาดนัดจากเคยไปนะคะ ออกไปทำงานออกเป็นเซลล์เหรอคะหรือว่าเป็นอะไรเข้าใจทุกคนดีวันนี้นะคะแม่ปุ๊นัทกัญญานะคะ หรือที่ Facebook แม่ปุ๊นัทกัญญามารวยนะคะวันนี้แม่ปุ๊ เจอเรื่องราวดีๆเจอสิ่งดีๆแล้วก็เจอแอปพลิเคชันของคนไทยนะคะสัญชาติไทย ทำไมถึงต้องบอกสัญชาติไทยเพราะการกินการใช้การซื้อกินซื้อใช้บนห้างออนไลน์ในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยค่ะ อ่าห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของเรานะคะ การที่เราได้ซื้อกินซื้อใช้หรือเรามาเป็นสมาชิกมีส่วนร่วมเราได้ช่วย พี่น้องคนไทยด้วยกันผู้ประกอบการที่เป็นชาวไทยอาจจะเป็นพี่เป็นน้องหรือญาติของท่านนะคะเราได้ช่วยเหลือไทยด้วยกัน เราได้จับจ่ายใช้สอยซื้อกินซื้อใช้เม็ดเงินนั้นก็กลับมาหาเรานะคะอันนี้ความปรารถนาดีของแม่ปุ๊เลยอยากจะบอกว่าถ้าเรายังพากันหันไปใช้แอปพลิเคชันซึ่งเม็ดเงินนั้นที่เราไปใช้บริการมันออกไปข้างนอกมันไม่ได้กลับมาหาท่านนะคะ แล้วเรายังต้องมาแบกภาระหนี้สินเหมือนเดิมเพราะการใช้แอปเหล่านั้น นะคะ มันไม่ได้ตอบโจทย์เราครบนะคะอาจจะสนองความใคร่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวบางเวลาเท่านั้น แต่ถ้าเราหันมาใช้ช็อป ชวนแชร์ที่แอปพลิเคชันมูมอเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของคนไทยและของเราทุกคนทุกคนสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของห้างร่วมกันได้แค่เพียงเรานะคะแค่เพียงเราเลือกที่จะมาใช้มาช็อปมากินมาใช้สินค้าที่อยู่ในแอปนี้แหละค่ะอ่าถ้าเรามองเห็นนะจงรีบศึกษาเพราะว่าวันนี้นะสมาชิกมูมอเยอะขึ้นเยอะขึ้นการที่จะไปบอกใครหรือว่าเชิญชวนใครนี่ยากขึ้นทุกวันแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายคนและหลายล้านคนเลยนะคะที่ยังไม่รู้จักแอปพลิเคชันมูมออย่างแม่ปุ๊วันนี้ก็ได้เชิญชวนหลายคนนะเพื่อนๆหลายคนเลยนะคะบนโลกออนไลน์นะคะเขาก็ยังไม่รู้จักนะคะแม่ปุ๊ก็ถือโอกาสอันนี้ฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่ท่านทำอยู่หรือว่าขายกาแฟ ขายอาหารเสริมอยู่หรือว่าขายอะไรก็ดีแล้วแต่ล้วนแล้วแต่ดีเป็นช่องทางการหารายได้แต่ที่แอปพลิเคชันมูมอแม่ปุ๊ไม่ได้มาเชิญให้ตื้อให้ง้อให้มาขอให้ท่านมาซื้อ ของที่ฮะแม่ปุ๊บอกว่าให้ซื้อไม่ได้บังคับว่าให้ต้องซื้ออะไรแต่นะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอป มูมอนะคะมูมอเป็นแอปพลิเคชันห้างออนไลน์ที่ท่านซื้อได้ทุกอย่างและสินค้ามี sale page นะสินค้า มี เอ็ม พี ให้มีแต้มสะสมอัตโนมัติ การที่เรานะซื้อสินค้าแล้วเราได้เงินคืนมันดีไหมซื้อสินค้าเรานะคะได้แต้มสะสมอัตโนมัติดีไหมและเราซื้อสินค้าเพียงอย่างเดียว ถ้าครบตอนนี้นะคะสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะคะเริ่มใช้เริ่มใช้แผนการจ่ายเงินใหม่แล้วนะคะที่เรียกว่าแผน Binary นะคะซึ่งเป็นแผนที่ดีที่สุดนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าเราเลือกแพ็กเกจที่เข้ามานะคะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เราก็เข้ามาเป็นนะ หุ้นส่วนหรือเป็นนะคะ Partner เจ พี Partner นะคะได้แล้วนะคะตำแหน่งแรกนะคะซึ่งลงทุนน้อยมากไม่ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยนะนะคะไม่ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยซ้ำเพราะเราจะกินอยู่แล้วมันได้สุขภาพนะหรือว่าท่านสนใจอาหารเสริมอย่างอื่นนะคะแต่ตอนนี้ sales page ของบริษัทเป็นอ่าเป็นคอลลาเจนนะคะอ่าเป็นคอลลาเจน บอกว่าดีนะคะบอกว่าดีเลยเพราะว่าถ้าไม่ดีคงไม่ขายในแอปพลิเคชันมูมอเลยนะ ช่วงท้ายๆนี้นะคะแม่ปุ๊อยากบอกเลยว่าถ้าเรานะคะพร้อมที่จะกระโดดออกมาจากกรงจาก วงวัฏจักรวงโคจรหรือความคิดแบบเดิมๆได้กล้าที่จะเปิดมุมมองใหม่นะคะท่านก็ได้รับ อิสรภาพทางการเงินท่านก็จะได้รับอย่างมากมายมหาศาลที่มูมอนะคะมากกว่านะ we give you more มากกว่าที่เราคิดแน่นอนค่ะวันนี้ขอเพียงเปิดใจอยากจะมาเรียนรู้มูมอนะคะเราแค่มาซื้อกินซื้อใช้บนห้างของเรานะคะอ่าซื้อเอาค่าใช้จ่าย ที่เป็นค่าใช้จ่ายผูกพันของเรานะคะแค่ซื้อกินซื้อใช้ประจำ เราก็สร้างรายได้ที่มูมอได้แล้วนะคะวันนี้นะคะนี่ดีใจมากเลยก็เลยทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รู้จักมูมอมากยิ่งขึ้นเพราะเราคือห้างสรรพสินค้าในมือถือของเราซึ่งเราเข้ามาเป็นเจ้าของได้นะคะเราจะทำอะไรอยู่ธุรกิจอะไรอยู่นะคะมันจะ ไปกระตุ้นนะคะการทำงานไปช่วยให้คุณทำธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีเพราะเรามีพี่เลี้ยงมีครูโค้ชมาให้ความรู้ทุกๆวันนะคะบอกว่าหลากหลายแล้วเราจะได้มุมมองใหม่ บนโลกใบเดิมนะคะแม่ปุ๊ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีของแม่ปุ๊นะคะขอบคุณค่ะ